ซื้อหนังสือมาอ่าน อยากรู้อะไรก็ซื้อหนังสือมาอ่านนะคะ รู้ทั้งวิธีใช้ มันใช้ยังไงอ่านแล้วก็เข้าใจจำได้หมด แต่ติดปัญหาตรงที่ว่าเวลาจะใช้อ่ะทำไมมันนึกไม่ออกนะ มันอยู่ตรงไหน มีใครเป็นบ้างคะเรียนรู้วิธีใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ทั้ง verb ทั้ง adverb ทั้งกฎการใช้ต่างๆมากมาย แต่เวลาจะใช้จำไม่ได้ใครเป็นบ้าง พิมพ์ 66 มา ปัญหาของคนเรียนมาเยอะนะคะ รู้วิธีการใช้หมดแหละ รู้ว่าจะหาคำตอบได้จากที่ไหน แต่พอเวลาจะใช้จริงๆ จะพูดจริงๆ จะใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะมันนึกไม่ออกเป็นประโยคนะคะ วันนี้ครูจะมาบอกวิธีในการแก้นะคะสำหรับคนที่เรียนมาเยอะนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ครูเป็นคนหนึ่งนะคะ ไม่ได้มีสภาพแวดล้อมที่มีชาวต่างชาติให้มาพูดคุยนะคะ คุณอย่าเอาข้ออ้างอันเนี้ยนะคะมาเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่พัฒนาภาษาอังกฤษเอ้ยหนูพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เพราะว่าหนูไม่ได้ใช้ทุกวัน หนูไม่ได้มีฝรั่ง หนูไม่ได้ใช้ติดต่อสื่อสาร อันนี้นะคะ มันคือข้ออ้างนะคะ มันคือข้ออ้าง เดี๋ยวครูจะพาไปดูนะคะว่า ในกรณีที่สภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยในการใช้พูดสื่อสารภาษาอังกฤษ เราจะฝึกยังไงได้บ้าง ไปดูกัน ยกตัวอย่างนะคำศัพท์คำนี้นะคะ one on one นะคะนะคะone on one หนึ่งต่อหนึ่งนะ one on one นะคะ แต่ว่าเวลาใช้นึกไม่ออกว่า one on one one by one one to one อะไรใช้อะไรใช้แบบไหนนะคะ นึกไม่ออกวิธีที่จะทำให้คุณจำคำศัพท์นะคะ หรือว่าใช้คำศัพท์ได้แบบอัตโนมัตินะคะ ก็คือการฝึกฟังจาก YouTube นะคะจากวิดีโอที่เป็นภาษาอังกฤษในทุกวันฟังจนมันชินนะคะ ฟังจนมันชินนะคะ ไม่ได้การที่เราพูดได้นะคะ เกิดจากการที่เราฟังและเข้าใจความหมายจนมันชินนะคะ ไม่ได้เกิดจากการที่เราแบบมาท่องวิธีการใช้นะคะ อันนั้นเป็นความรู้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ฝึกฟังฝึกอ่านนะคะ เราก็จะจำไม่ได้นะคะ
And when you're presenting one to many.
หลายคนยังไง one to many นะ one to many แบบนี้นะคะ ถ้าเราเจอแบบนี้ทุกวันอ๋อเราก็จะจำได้มันก็จะตกเข้าไปในจิตเราจริงๆนะคะ แล้วเวลาเราจะพูดเกี่ยวกับหนึ่งต่อหนึ่งหรือหนึ่งต่อหลายคนอ่ะเราก็จะนึกขึ้นมาได้นะคะ การที่เราจะพูดได้หรือการที่จะนึกแบบ automatic นะคะคำศัพท์คำนั้นนะคะ เราต้องเคยได้ยินได้ฟังจนแบบชินนะคะว่ามันใช้ยังไงนะคะการสื่อสารมันต้องมาจากความเข้าใจนะคะ ไม่ได้เกิดมาจาก